สารเคมีปนเปื้อนในพื้นที่เกษตรส่งผลกระทบต่อสุขภาพและผลผลิตลดลง เกษตรกรในอำนาจเจริญจึงหันมาทำนาข้าวอินทรีย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งตลาดมีความต้องการสูงขึ้นต่อเนื่อง กรมการข้าวเข้ามาส่งเสริมพัฒนาเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ตำบลห้วยไร่ผ่านมาตรฐานทั้งในประเทศและต่างประเทศ แนวทางแปลงใหญ่ช่วยจัดการผลิตและตลาดอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มศักยภาพการแข่งขันและสร้างความยั่งยืนให้เกษตรกรในพื้นที่ทั้งหมดนี้เป็นก้าวสำคัญที่ทำให้แปลงใหญ่ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ตำบลห้วยไร่เดินหน้าสู่ความยั่งยืนได้อย่างมั่นคง
ในเรื่องของรายได้ต่อปีของเกษตรกรเรายังค่อนข้างต่ำอยู่ เราจะพัฒนาความเป็นอยู่ของเกษตรกรที่เป็นชาวนาโดยตรง เริ่มจากการที่จะต้องมาจัดตั้งกลุ่มเกษตรกร จากนั้นเราจะเอาระบบเทคโนโลยีความรู้นวัตกรรมสนับสนุนในเรื่องของการผลิตในทุกมิติตั้งแต่เรื่องของการผลิตข้าวปกติที่เป็นข้าวบริโภค ก็ขยับขึ้นมาเป็นเรื่องของ จี พี สี่ เรื่องของมาตรฐานเมล็ดพันธุ์ ในส่วนที่เราจะขยับอีกก็คือในเรื่องของการส่งออก เราก็จะประสานงานระหว่างพาณิชย์ด้วยนำสินค้าไปต่างประเทศ คุณภาพเนี่ยเรามั่นใจว่าของเราไม่เป็นรองใคร ซึ่งกรมการข้าวก็จะมีมาตรฐานในเรื่องของพื้นที่ก็คือ Organic Thailand แล้วก็ขยับไปเทียบเคียงกับเรื่องของมาตรฐานต่างประเทศ ในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญก็เป็นกลุ่มของพ่อวรรณานะครับ
กลุ่มเราก็เป็นกลุ่มแปลงใหญ่เป็นวิสาหกิจชุมชนตำบลห้วยไร่สมาชิกหกสิบเอ็ดรายพื้นที่แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไร่นะครับแต่เดิมเราทำกันก็ทำแบบดั้งเดิมธรรมชาติพวกเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีก็ยังไม่มีเนาะกรมการข้าวเข้ามาส่งเสริมก็มาได้เครื่องจักรพวกรถแทรกเตอร์รถไถรถปรับเลเซอร์หน้าดินรถหยอดปั่นรถเกี่ยวข้าวรถดำนาครบองค์ประกอบของการทำนาเนี่ย พอได้ระบบเลเซอร์เราก็มาปรับในกลุ่มของเราทำให้ดินเปลี่ยนราบระบบน้ำขังก็ประหยัดใส่มูลสัตว์อินทรีย์วัตถุหรือว่าใส่ปุ๋ยมันก็ทั่วถึงงามสม่ำเสมอผลผลิตเพิ่มมาเป็นสี่ร้อยกิโลกรัมต่อไร่ต้นทุนแต่เดิมเนี่ยก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย พอมามีระบบเครื่องจักรเข้ามามาลดต้นทุนได้ก็อยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย หรือ ห้าพัน หลังจากที่เราได้พัฒนากลุ่มแปลงใหญ่ของเราขึ้นมาเนาะตรงนี้ก็เป็นกลุ่มโมเดลต้นแบบของจังหวัดและของประเทศเราสามารถทำได้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราก็มีตรวจรับรองมาตรฐาน อี ยู สหภาพยุโรปมาตรฐาน เอ พี ของอเมริกามาตรฐานแจ๊สญี่ปุ่นแล้วก็มาตรฐานจีนไชน่าของจีนออร์แกนิกทำให้มีรายได้นำเงินตราเข้าประเทศเราทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ขายข้าวราคาสูงขึ้น
ข้าวดีชีวิตดีที่อำนาจเจริญ
รวมกลุ่มกันมีตลาดรับรองราคาดีอยู่สบายขึ้นค่ะ
รวมกลุ่มกันแบบนี้ดีใจมีเพื่อนปรึกษา
ภูมิใจทุกครั้งเห็นข้าวตัวเองเต็มนาจ้า
กรมการข้าวไม่เพียงแต่สนับสนุนแต่ยังร่วมพัฒนาแปลงใหญ่ข้าววิสาหกิจชุมชนผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ตำบลห้วยไร่โดยการต่อยอดจากระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ให้สามารถก้าวสู่การผลิตข้าวอินทรีย์คุณภาพระดับสากลและเป็นต้นแบบความยั่งยืนให้กับชาวนาไทย